สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านขา ก็ท่านใดที่กำลังจะเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็กำลังจะรับชมอยู่ขณะนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบริเวณบ้านนะคะ บริเวณบ้านของครอบครัวน้องครีมนะคะ ที่กำลังจะสร้างนะในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็คือเราถมดินนะคะ ถมดินเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่นะคะ ในการสร้างโรงช้างให้กับน้องๆช้างได้อยู่อาศัยนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นถนนหลักเนาะ นี่ค่ะ จริงๆเราทางเราติดต่อรถมานานแล้วนะ มาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนที่แล้วนะคะ รวมแล้วก็เกือบเดือนนะคะท่านขา แต่ว่างานก็คือวิ่งได้แค่นี้เนาะ เกิดอะไรขึ้นนั้นนะคะ พอดีแม่แก่นไปดูแล้วนะคะ ไปดูรถนะคะ รถแมคโครนะคะ รถขนดินเนาะ ก็รู้ว่ารถเขาเสียนะคะ เดี๋ยวยังไงจะตัดภาพให้ไปดูนะคะ ให้ไปดูว่ารถเขาเสียยังไงนะคะ ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่นะท่านขา เราก็อยากจะให้เสร็จเร็วเนาะนะ นี่คือเขตแดนเนาะที่เราถมนะคะ แล้วก็จะยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่แก่นจะซูมให้ดู โอ้ จะแน่นจะอยู่ไหม เอ้ยยะ ไอ้ยะ <laughs> ลื่นนะ อึ๊บ นี่นะคะ ก็จะถึงตรงที่วัวยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่แก่นจะชี้ให้ดูเนาะ เห็นวัวดำๆนู่นไหมคะ เห็นลูกวัวดำๆที่ยืนอยู่ตรงนู้นไหมคะทุกท่านขา นั่นค่ะ คือแม่แก่นจะถมดินถึงตรงนู้นเลยนะคะ ความกว้างก็คือถึงวัว ความยาวก็ถึงวัวนั้นพอดีเลยค่ะ วัวกำลังยืนกินอยู่บนคันนานะคะ ก็คือเราถมดินถึงนู่นเนาะ ตรงที่ของแม่แก่นนะคะ นะคะที่น้องวัวยืนกินอยู่นู่นนะคะท่านขา ความกว้างก็ถึง ลูกวัวเล็กๆตัวนั้นนะคะที่ยืนอยู่นะ ไหนไหน นี่ค่ะความ เอ้ยวัวยืนอยู่ตรงหลักพอดีเลยนะทุกท่านขา วัวเล็กก็คืออยู่อีกมุมนึงนะคะ แล้วก็วัวสีดำก็อยู่อีกมุมนึงนั่นคือเขตแดน ที่ของแม่แก่นนะคะที่ เราจะถมดินถึงนะคะ โอ้แน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าตีเป็นสัดส่วนก็น่าจะถมได้1 ใน 4นะคะท่านขา ถมได้แค่นี้เองนะแต่ว่าระดับยังไม่ได้เนาะเพราะว่า เราให้เขาถมในระดับ เสมอถนนก่อนนะคะราคานี้ก็คือเสมอถนนก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จริงๆก็อยากจะเร่งให้เขาถมดินเร็วๆเนาะ <laughs> ก็จะได้มี แพลนนะคะว่าเราจะสร้างโรงช้างจุดไหนนะคะ เดี๋ยวเราให้ถมเสร็จก่อนแล้วกันเนาะท่านขา นี่ค่ะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณ ที่ช่วยเหลือครอบครัวน้องครีมมานะคะทำให้เรากล้าตัดสินใจนะคะว่าจะ สร้างบ้านให้กับน้องช้างได้อยู่อาศัยเนาะเพราะว่าที่ครอบครัวน้องครีมอยู่ทุกวันนี้คือเราอยู่อาศัยที่เช่าอยู่หมดเลยนะคะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วก็ทั้งบ้านที่แม่ควานอยู่ทุกวันนี้ก็คือบ้านเช่าหมดเลยนะคะท่านขา เราก็เลยได้ตัดสินใจถมที่ซะนะคะถมที่นาของแม่แกนซะสักแปลงหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้มาสร้างบ้านให้กับน้องช้างได้อยู่อาศัยตรงนี้ด้วยนะเพราะว่า กลางทุ่งนาก็จะโล่งๆหน่อยนะคะจะไม่รบกวนชาวบ้านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่ ช่วยเหลือครอบครัวน้องครีมมานะคะยังไงก็ฝากครอบครัวน้องครีมนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวแม่แกนจะตัดภาพไปดูรถแมคโครเนาะที่กำลังซ่อมอยู่นะท่านขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยนะคะ คนดินก็ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะรถแมคโครเจ๊งนะคะท่านขา
กีตาร์เจียง